Hate it.
Now I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, backstroke every day in Chicago. Some people like the way it feels, some people want to kill their sorrows.
สวัสดีครับชาว อี เอ็ม พี ทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่อง อี พี ของเรานะครับ ก็มีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้ อี เอ็ม พี News นะครับ มีข่าวมาฝากนะครับ วันนี้ผมสังเกตเห็นว่าหลายๆคนโดนดูดเงินไปนะครับ ผมก็มองถึงว่าเอ้ยเพื่อนๆในช่องเรานะครับ หรือว่าชาว อี เอ็ม พี มีใครที่ใช้แอปธนาคารนะครับ ไว้ในเครื่องนะครับ ก็เลยมาบอกกันนิดนึงนะครับ เช็คง่ายๆครับ ด้วยตัวเองเลยกันคนที่จะมาดูดเงินเรานะครับ พร้อมกันแล้วนะครับ ไปกันเลยครับผมนะนะครับเพื่อนๆนะครับเปิดโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ ในหน้าปกติที่เพื่อนๆมีอยู่นะครับนะฮะก็เปิดขึ้นมาหลังจากนั้นนะเพื่อนๆสไลด์ลงมานะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นฟันเฟืองข้างบนนะครับนะตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับเพื่อนๆครับนะครับ หลังจากกดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมาที่หน้า setting นะครับ เป็นการตั้งค่าทั่วไปปกตินะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นตรงคำว่าแอปนะครับ เลื่อนหาตัวนี้นะนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับเพื่อนๆครับ ต่อจากนั้นนะครับหลังจากนั้นมันก็จะแสดงหน้าจอแอปพลิเคชันที่เรามีทั้งหมดขึ้นมาเลยครับเพื่อนๆนะ ให้เพื่อนๆหานะครับนะครับ จุดไข่ปลาข้างบนนะครับสามจุดนะครับ แล้วกดนะครับอ่าแล้วไปเลือกนะครับ ในในจุดไข่ปลาขวามือนะครับ มันก็จะมีการตั้งค่าพิเศษนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ ถ้ากดเข้าไปได้แล้วแสดงหน้าจอแบบนี้แสดงว่าเครื่องของทุกคนปกติดีนะครับนะฮะแล้วก็ถ้าเครื่องของใครนะครับ ไม่สามารถที่จะเข้าหน้าจอตัวนี้ได้นะครับเพื่อนๆ หรือว่าพอกดเข้าไปแล้วเด้งออก กดไปแล้วเด้งออก แสดงว่ามีแอปที่นะครับ ผิดปกติกับเครื่องหรือแอปดูดเงินอยู่ในเครื่องเราแล้วเรียบร้อยนะนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือให้เพื่อนๆนะครับนะ format เครื่องนะครับ support ข้อมูลก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ format เครื่องทิ้งเลยนะครับนะ ลบข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ install พวกแอปพลิเคชันใหม่เลย เหมือนเราซื้อโทรศัพท์ใหม่เลยดีกว่านะครับ ก็ factory reset ไปเลยนะฮะคืนค่าโรงงานว่าง่ายๆนะครับนะฮะตรงนั้นไปเลยนะเพื่อความปลอดภัยนะครับนะผมย้ำอีกทีนะ ถ้าใครเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ยังไม่สามารถที่จะนะครับกดอะไรหรือว่าบังคับได้เลย แสดงว่าเพื่อนๆมีแอปดูดเงินหรือว่ามีคนฝังนะครับ ตัวเหมือนโจรกรรมเข้าไปแล้วนะนะครับ คือกดเข้ามาแล้วเด้งออกนะครับ อย่างที่ผมบอกหรือนะครับ กดเข้ามาไม่ได้นะครับ ไม่สามารถที่จะเข้าหน้านี้ได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเลื่อน หรือไม่เราเราไม่สามารถควบคุมหน้านี้ได้ว่าง่าย ๆนะครับ ก็คืนค่าโรงงานเลยครับนะฮะโอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับ มีข้อมูลดีๆมาฝากกันแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stops. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped.